สวัสดีครับ วันนี้มาพบอาร์ตหัวหยองหมอต้นไม้นะครับ วันนี้เรามาดูต้นมะละกอนะครับ ดูครับ ครับ ดูครับ ดูต้นนะครับ ดูครับ อันนี้ต้นเดียวนะครับ อันนี้ต้นเดียวนะครับผม ดูครับ อันนี้ต้นเดียวนะครับผม ดูกิ่งก้านนะครับ ดูนะครับ นี่ ดูนะครับ ดูครับ นี่กำลังแตกช่อครับ ดู นี่ครับ นี่ ดูกกนะครับ อันนี้กกครับ นี่กก ดูมะกอครับ ดู ลาจันด่วนนะครับ ดูครับ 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 ให้ดูกำลังออกอีกเพียบครับผม ดูนะครับ อันนี้ต้นเดียวนะครับ ดูแตกกิ่ง นี่ครับ นี่ ดู ดูนะครับ ดูครับ ดูนะครับ ดู ดูนี่ครับ นี่ ดู นี่ต้นนะครับ ดูต้น ดูลูก นี่ ดกมากครับผม ดูครับ ดูครับ ดูครับผม สวัสดีครับ